วันนี้คืองานประชุมใหญ่ของนทค ยินดีต้อนรับสู่งานประชุมของนทค
ในการประชุมใหญ่ประจำปี ท่านจะได้พบและสังสรรค์รู้จักกับบรรดานักธุรกิจคาทอลิกที่มาร่วมงาน
ไม่ว่าคุณจะเสียอะไรไปก็ช่าง แต่จงอย่าเสียกำลังใจ อันเป็นอันเป็นอันขาด จงมีกำลังใจ วันนี้พรุ่งนี้และตลอดชีวิต
ข้าแต่พระเจ้าขอให้คำภาวนาของข้าพเจ้าขึ้นไปถึงพระองค์
ขอให้คำภาวนาของข้าพเจ้าเป็นดุจควันกำยานลอยขึ้นไปเฉพาะพระพักตร์พระองค์
ข้าแต่พระเป็นเจ้าผู้ทรงเนรมิตสากลโลก
พระองค์ได้ประทานชีวิตให้แก่พวกลูกโดยศีลล้างบาป พระองค์ทรงเรียกพวกลูกให้มาเป็นผู้ร่วมงานกับพระองค์ ด้วยการแบ่งปันพระพรแห่งความรัก ด้วยการรับใช้ผู้อื่นในสังคม ตามฐานะนักธุรกิจคาทอลิก ขอพระองค์ประทับอยู่กับพวกลูก โปรดประทานความกล้าหาญและพละกำลัง
ที่จะตอบสนองความรักและภารกิจที่พระองค์ทรงมอบให้ ขอทรงคุ้มครองชีวิตและกิจการงานของพวกลูกในแต่ละวัน เพื่อว่าพวกลูกจะได้ตอบรับคำเชื้อเชิญในอันที่จะอุทิศตนรับใช้พระศาสนจักรและเพื่อนมนุษย์ในการเสริมสร้างพระราชัยและความรักด้วยเถิด
อาเมน
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้น
ขอทรงเมตตาเถิด
ข้าแต่พระนางมารีพระแม่ผู้ปกป้องดูแลข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอช่วยวิงวอนเถิด
ข้าแต่อัครเทวดาราฟาเอลผู้อุปถัมภ์มนุษย์ในธุรกิจทั้งหลาย
ขอช่วยวิงวอนเถิด
ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วม งานประชุมใหญ่นทค และกาล่าดินเนอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ในวันนี้ ณ โรงแรมอโนมาแกรนด์กรุงเทพ ในการประชุมใหญ่ประจำปี ท่านจะได้พบและสังสรรค์รู้จักกับบรรดานักธุรกิจคาทอลิกที่มาร่วมงาน รับทราบกิจกรรมต่างๆที่ได้ดำเนินการในปีที่ผ่านมา พร้อมแผนกิจกรรมสำหรับปีหน้า ตามพันธกิจของนทค กล่าวคือ การสนับสนุนให้สมาชิกนักธุรกิจและผู้บริหารคาทอลิก ประกอบธุรกิจ และการทำงานตามจิตตารมณ์ของพระวรสาร และคำสอนด้านสังคมของพระศาสนจักร การเกื้อกูลกันและกัน และการมีส่วนร่วมในงานของพระศาสนจักร นอกจากนั้นในวันนี้ เรายังได้รับเกียรติจากคุณชาติสิริโสภณพนิช กรรมการผู้จัดการใหญ่ ของธนาคารกรุงเทพ และเป็นนทคอาวุโส มาบรรยายเรื่อง แนวโน้มเศรษฐกิจในไทย ในสามปีข้างหน้า และผลกระทบต่อ เอส เอ็ม อี คาทอลิกไทยด้วย คณะกรรมการ ทุกท่านนะครับขอขอบคุณ ที่ได้ให้เกียรติ มาร่วมงานเป็นต้นอันเป็นดั่งพระพรของพระเจ้าที่ช่วยนทค ให้ขับเคลื่อนและก้าวไปข้างหน้า ตามพันธกิจของนทคโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีศักดิ์สิทธิ์ Pilgrim of Hope ได้อย่างดี ผมมั่นใจว่าทุกท่านจะได้รับแรงบันดาลใจ ในการประกอบธุรกิจตามพระประสงค์ของพระบิดาเจ้า ด้วยพลังแห่งความรัก ขอขอบพระคุณ และขอต้อนรับทุกท่านด้วยความรักและความเป็นหนึ่งเดียวในพระเยซูคริสต์เจ้า ขอบพระคุณครับ
ในสุภาษิตพระคัมภีร์มีตอนหนึ่ง บอกว่าน่าชื่นชมยินดียิ่งนักเมื่อทุกคนร่วมชีวิต ฉันพี่น้อง ปรากฏการณ์ในวันนี้ก็จึงมี ผู้คนมากหลายหน้าตาต่างกันมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะที่นี้ก็เป็นเครื่องหมายบอกว่า เรากำลัง ชื่นชมในใจเรากำลังยินดีและจะร่วมชีวิตซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นภาษิตในจากพระคัมภีร์เป็นประจักษ์พยานให้เราได้รับรู้ในวันนี้และจะเป็นพยานเป็นความเป็นจริงในอนาคตต่อไปสำหรับชีวิตเราแต่ละคน ภาษาไทยคำสั้นๆรู้หน้ารู้ใจเห็นหน้าก็เห็นใจ พร้อมหน้าก็พร้อมใจ เมื่อเป็นเช่นนี้วันนี้จึงเป็นปรากฏการณ์ว่า เราเห็นหน้ากัน เรารู้ใจกัน เราเห็นหน้าและเราเห็นใจพร้อมหน้าพร้อมใจกันที่จะปฏิบัติตามที่วจนะพิธีกรรม
อ๋อค่ะ
ที่บอกได้ฟังพระวาจาจากพระคัมภีร์ฟังแล้ว ต้อง ฝัง ไว้ในหัวใจของนักธุรกิจทุกๆคน เมื่อกี้ที่บอกว่ามานี่รวมเพื่อเรา ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มีใครที่ไม่ต้องการกำลังใจบ้าง ยกมือ ใช่ครับ ไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งมากสักเพียงใด แต่จิตใจของคุณนั้น มันเปราะบาง แตกหักง่ายกว่าที่คุณคิดไว้มากนัก คุณจึงต้องป้องกัน และดูแลรักษาจิตใจของคุณไว้ให้ดี ในหนังสือสุภาษิตบอกเราว่า ชีวิตและทุกสิ่งที่เราที่เรา ชีวิตและทุกสิ่งที่เราทำล้วนเริ่มต้นออกมาจากใจ จึงจงระแวดระวัง หัวใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะเหตุที่สิ่งที่เจ้ากระทำออกมาจากใจ ดังนั้น เมื่อใดก็ตามที่ใจของคุณเปราะบางหรือขาดกำลัง เมื่อนั้นชีวิตของคุณจะมีปัญหาแน่นอน กำลังใจ จึงเป็นปัจจัยสำคัญ ในการค้ำชูขับเคลื่อนชีวิตพันธกิจของคุณให้บรรลุเป้าหมาย จึงกล่าวได้ว่า หากคุณเสียทรัพย์สินเงินทองไป ก็เหมือนเสียก็เหมือนเสียของไปสิ่งหนึ่ง หากคุณเสียชื่อเสียงไป ก็เหมือนเสียของไปหลายสิ่ง แต่หากคุณเสียกำลังใจ ก็เท่ากับว่าคุณได้สูญเสียทุกสิ่งที่คุณมี ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะเสียอะไรไปก็ช่าง แต่จงอย่าเสียกำลังใจ อันเป็นอันเป็นอันขาด จงมีกำลังใจ วันนี้พรุ่งนี้และตลอดชีวิต
เป็นของขวัญที่พระสันตะปาปาประทานให้นะครับ แต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าปกติเราจะเห็นอัครสาวกทั้งสิบสองซึ่งเชื่อว่ามีมัทธิอัสแล้วด้วย นะครับ พร้อมกับแม่พระ
Five hundred thousand go to คุณชาลีโสพลพนิษฐ์
เป็นปากกาด้ามหนึ่ง ที่สมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสเมื่อท่านเสด็จมาเยี่ยมประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้ อยู่ดีๆท่านก็มอบปากกาของท่าน แต่วันนี้ของโป๊ปฟรังซิสเราขอมอบให้
เอา eight hundred thousand บาท three. Thank you very much คุณชาลี Thank you. Thank you.
I have brought a very special gift. It is a very Thai gift, and it has a very interesting history. It is, uh, was given by Bishop George uh, many years ago, over thirty years ago, on the occasion of his sixtieth birthday. Now, Bishop George, for young people who may not know, he was the first Thai Redemptorist.
One million. All right. Thank you very much คุณหญิงปัทมา Thank you.
วันนี้ อย่างหนึ่ง ตามวัฒนพิธีกรรมนั้นก็เป็น พระวรสารได้กล่าว วันนี้เราก็จึงอยาก บอกว่า พวกท่านจงแสวงหาของพระเจ้า และชอบและและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งมวลนี้ให้ ตัวแปรที่สำคัญที่สุด กับการรับมือกับสภาพที่ทำให้เราท้อใจ ได้ดีเยี่ยมก็คือคุณภาพแห่งสัมพันธภาพที่เรามีกับพระเจ้า ยิ่งเราเชื่อมั่นในความรักมีสันติสุข และมีความหวังอยู่เสมอว่า ทุกๆสภาวะที่เราเผชิญอยู่ล้วนชั่วคราว เพื่อทดสอบให้เราเกิดความทรหดอดทนจนกลายเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้อย่างถาวรที่ยึด พันธสัญญาของพระองค์ไว้ ดังนั้นหากว่า วันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ ยังพูดได้ และยังมีโอกาสแบ่งปันสิ่งดีให้คนอื่นได้ได้อยู่ ก็ขอให้รีบทำเช่นนั้น ต่อทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อเดียวกัน การกระทำเช่นนั้นจะไม่เป็นเพียงทำให้เราพ้นจากการท้อใจ แต่ยังช่วยให้คนอื่นมีกำลังใจมากขึ้น อันเป็นภูมิคุ้มกันให้เราห่างจากไวรัสฝ่ายจิตใจที่เรียกว่าความท้อใจได้อีกด้วย พี่น้องที่รักนะ ให้เราเข้าเข้าใกล้พระเจ้า และทำดีต่อผู้อื่นโดยเริ่มต้น แต่ทำต่อคนที่อยู่ใกล้ชิดเราที่สุดจะดีไหม ในวัฒนพิธีกรรมเราได้ฟังพระวรสาร ก็อยากจะ นำเสนอสั้นๆของพระวรสาร ตอนนั้นเราบอกนักบุญลูกา ตอนนี้จะบอกนักบุญอะไรล่ะสี่พระวรสารเนี่ย ผู้นำ พระเยซูต้องรับใช้ผู้อื่น เมื่อได้ยินดังนั้น อัครสาวกอีกสิบคนรู้สึกโกรธพี่น้องสองคนนั้น พระเยซูเจ้าจึงทรงเรียกทุกคนมาพบ ตรัสว่าท่านทั้งหลายย่อมรู้ดีว่าคนต่างชาติที่เป็นหัวหน้าย่อมเป็นเจ้านายเหนือผู้อื่น และผู้ใหญ่ย่อมใช้อำนาจบังคับ แต่ท่านทั้งหลายไม่ควรเป็นเช่นนั้น ผู้ที่ปรารถนาจะเป็นใหญ่ จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น และผู้ใดที่ปรารถนาจะเป็นคนที่หนึ่งในบรรดาท่านทั้งหลาย ก็จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ แต่มา เพื่อให้ เหมือนกับบุตรแห่งมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อให้คนอื่นรับใช้ แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่นและมอบชีวิตของตนเป็นสินไถ่แก่มวลมนุษย์
หัวข้อแนวโน้มเศรษฐกิจไทย ใน สาม ปีข้างหน้า และผลกระทบต่อกับ เอส เอ็ม อี คาทอลิก สำคัญคือทำยังไงให้เราสามารถเตรียมความพร้อมเอ่อ สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้ได้ เพราะว่าด้านของเอ่อ อี เอส จี ด้านของ climate change และก็ด้านของ green เอ่อเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ต้องพยายามสร้างและทำขึ้นมานะครับ
ไม่น่าแปลกใจเราถึงเห็นว่าเงินจำนวนมากเนี่ยก็วิ่งไปสู่ asset ต่างๆ โดยเฉพาะเศรษฐกิจกำลังฟื้นเนี่ยมันทำให้ทุกคนสบายใจ แล้วก็อยากจะ take risk ทำให้สินทรัพย์เหล่านี้ขึ้นได้ ผมคิดว่ากระบวนการเนี่ยก็จะดีอยู่ระยะเวลาหนึ่ง
เราเปลี่ยนชื่อโดยที่เราเพิ่มคำว่าผู้บริหารเข้าไป เพราะเราต้องการที่จะ include professional ที่ทำงานในองค์กรที่ทำงานบริหาร เราก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นชมรมนักธุรกิจและผู้บริหารคาทอลิกนะครับ โดยตัวย่อยังเป็น นทค เหมือนเดิม แล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า Catholic Business Executive and Professional
อีกไม่ช้าเดือนหน้าเดือนธันวาเราก็เตรียมตัวต้อนรับพระเยซูเจ้าก็มี แล้วก็เรามักจะอวยพรส่งความสุขในโอกาสพระคริสตสมภพและวันปีเก่ากำลังจะจากไปเราก็กำลังจะเข้าสู่ปีใหม่สำหรับทุกคน บังเอิญ ได้อ่านบทสคส ของสมเด็จพระเทพ ก็รู้สึกอยากจะมาแบ่งมามามาเสนอหน้าที่นี้ ปีมะเสง ปีงูเล็กสองห้าหกแปด งูขึ้นกระได ชีวิตก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ปีมะเสง คิดดูคืองูเล็ก ผู้ใหญ่เด็กยินดีกันทั่วหน้า เราเคยเล่นเกมกัน แต่ก่อนมาเรียกกันว่าเล่นงูตกกระได แต่ปีนี้ ชีวีจะมีสุข ยังมีทุกข์กันอยู่ก็สู้ไหว เรามีแต่ขึ้นกระไดสูงขึ้นไป งูช่วยเราให้กายใจสบายเอ่ย ยินดีร่วมกัน ในกิจการและเป็นพลังใจต่อกันและกันที่จะทำให้กิจการนทค ก้าวหน้า ยั่งยืน และมั่นคง